ผนวกรวมกันเป็นหนึ่ง ทั้ง 4 วงโยธวาทิตนำทัพนักกีฬา เคลื่อนเข้าสู่สนามเพื่อเคารพประธานค่ะ แสดงถึงศักยภาพของลูกๆนักเรียนในด้านดนตรีนะคะ ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สง่างามและ smart ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้ง 4 วงโยธวาทิตค่ะ
ตามมาด้วยนะคะขบวนธงริ้วธงชาตินะคะจากสหวิทยาเขตวังชัยแก้ว
สหวิทยาเขตวังชัยแก้วนำโดยผู้อำนวยการชาติชาย สิงห์พรหมสาร โรงเรียนวังชัยแก้วชนุปถัมภ์ประธานสหวิทยาเขต ผู้อำนวยการเชษฐาพระว่องผู้อำนวยการโรงเรียนมหาชนะชัยวิทยาคม รองประธานสหวิทยาเขต ผู้อำนวยการมนตรีเอี่ยมศรีโรงเรียนค้อวังวิทยาคม ผู้อำนวยการอุทัยสุภาพัฒน์โรงเรียนสมเด็จพระญาณสังวรในพระสังฆราชูปถัมภ์เลขานุการสหวิทยาเขต ผู้อำนวยการวิทยากรแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนตระกูลประเทืองวิทยาคม ผู้อำนวยการ ทศวรรษโพชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนกู่จานวิทยาคม ผู้อำนวยการณัฐเอกกระจ่าง ผู้อำนวยการโรงเรียนโพนทันเจริญวิทย์
ตามมาด้วยทัพนักกีฬานะคะอีกกว่า 300 ชีวิตจากสหวิทยาเขตวังชัยแก้วค่ะ
ลำดับต่อไปที่เตรียมความพร้อมในขณะนี้นะคะ คือขบวนพาเหรดจากสหวิทยาเขตเลิงนกทาไทยเจริญ หากพร้อมแล้วนะคะนำทัพนักกีฬาเคลื่อนเข้าสู่สนามค่ะ
ทุกๆโรงเรียนนะครับให้เกียรตินั่งบนอัฒจันทร์นะครับเพื่อชมนะครับและก็ให้กำลังใจกับวงโยธวาทิตที่กำลังเคลื่อนที่ผ่านท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านในขณะนี้รวมถึงการให้กำลังใจในส่วนของการแสดงในพิธีเปิดในวันนี้ด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับวงโยธวาทิตจากโรงเรียนเลิงนกทาค่ะ วันนี้มาในชุดสีฟ้าขาวเหลืองนะคะ มีความ smart สง่างามเป็นอย่างยิ่ง แสดงถึงศักยภาพของลูกนักเรียนในด้านดนตรีค่ะ ติดตามมาด้วยคณะผู้บริหารสังกัดสหวิทยาเขตเลิงนกทาไทยเจริญนำโดยนายบุญมีพุ่มจันทร์ผู้อำนวยก สำหรับคทากรประกอบไปด้วยนายภูวนาถคุณารักษ์นายสัทธรรมบรรลุศิลป์นางสาวนารีรักษ์วงโสภา นางสาวนราทิพย์พุทธคุณ และสมาชิกวงโยธวาทิตจำนวน 50 คนค่ะ
และในโอกาสนี้นะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับคณะท่านผู้บริหารทุกท่านทุกโรงเรียนนะครับให้เกียรตินั่งบนอัฒจันทร์นะครับเพื่อชมนะครับและก็ให้กำลังใจกับวงโยธวาทิตที่กำลังเคลื่อนที่ผ่านท่านประธานและท่านผู้เกียรติทุกท่านในขณะนี้รวมถึงการให้กำลังใจในส่วนของการแสดงในพิธีเปิดในวันนี้ด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับวงโยธวาทิตจากโรงเรียนเลิงนกทาค่ะ วันนี้มาในชุดสีฟ้าขาวเหลืองนะคะ มีความ smart สง่างามเป็นอย่างยิ่ง แสดงถึงศักยภาพของลูกๆนักเรียนในด้านดนตรีค่ะ ติดตามมาด้วยคณะผู้บริหารสังกัดสหวิทยาเขตเลิงนกทาไทยเจริญนำโดยนายบุญมีพุทธจันทร์ผู้อำนวยการโรงเรียนเลิงนกทาประธานสหวิทยาเขต นายอิสราวุฒิคำทองผู้อำนวยการโรงเรียนคำเตยวิทยา รองประธานสหวิทยาเขต นายธีรวุฒิบุญแนบผู้อำนวยการโรงเรียนบุงค้าวิทยาคม นายสุรศักดิ์กาดแก้วผู้อำนวยการโรงเรียนสีแก้วประชาสรรค์นายณรงค์ชัยเอราวัณผู้อำนวยการโรงเรียนนาโปร่งประชาสรรค์นายมนตรีแก้วใสผู้อำนวยการโรงเรียนห้องแตงวิทยาคม เลขานุการสหวิทยาเขต และนายพิทักษ์พงษ์นามวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำคำวิทยาคม ตลอดจนท่านรองผู้อำนวยการคณะผู้บริหาร คณะครูบุคลากร และทัพนักกีฬาจากสหวิทยาเขตเลิงนกทาไทยเจริญขอเสียงปรบมือค่ะ